เราจะมาเรียนในเรื่องของการเพิ่มบทความให้กับบนเว็บไซต์นะคะ ให้เข้าไปที่เมนูคำว่าเรื่องนะคะ ที่มีรูปพินหมุดอยู่ตรงนี้นะคะ กดได้เลย เสร็จแล้ว ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่มเรื่องใหม่นะคะ ให้กดเขียนเรื่องใหม่ด้านบนตรงนี้นะคะ ที่เป็นหัวบนสุดเลย หรือเราอยากจะแก้ไข ข้อความหรือบทความอันเดิมที่มีอยู่นะคะ สามารถไปเลือกแล้วก็กดแก้ไขได้เลย หรือบทความไหนที่เราไม่เอานะคะ สามารถเอาเมาส์ไปชี้แล้วก็ กด ถังขยะได้เลยนะคะ บทความนั้นก็จะหายไป ลำดับถัดมาแท็บหมวดหมู่นะคะ อันนี้เอาไว้สำหรับเพิ่มหมวดหมู่ให้กับบทความนะคะ เช่น บทความที่เราเขียนนี้อาจจะเกี่ยวกับเรื่องประกัน หรือบทความที่เราเขียนนี้อาจจะเกี่ยวกับเรื่องความรู้ทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะ เราสามารถเพิ่มหมวดหมู่ให้กับบทความได้นะคะ การเพิ่มหมวดหมู่ก็คือกดเข้าไปที่หมวดหมู่ได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ชื่อหมวดหมู่เข้าไปค่ะ อย่างเช่น สลักตรงนี้ก็คือเป็นชื่อ URL นั่นเองนะคะ เราสามารถใช้ชื่อเดียวกับชื่อข้างบนก็ได้นะคะ หรือจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็ได้ เสร็จแล้วก็กดสร้างหมวดหมู่ได้เลยค่ะ กดที่สร้างหมวดหมู่ใหม่นะคะ ทีนี้หมวดหมู่ที่เราเพิ่มเข้าไปก็จะอยู่ตรงด้านขวาตรงนี้นะคะ ทีนี้เรามาสร้างบทความกันดีกว่าค่ะ ไปที่เขียนเรื่องใหม่ได้เลย ซ้ายมือตรงแท็บ ด้านซ้ายนะคะ กดว่าเขียนเรื่องใหม่ ทีนี้มันก็จะเข้ามาให้เราเริ่มทำการเขียนเรื่องใหม่นะคะ ทีนี้เราก็มาดูก่อนว่าเรื่องที่เราจะเขียนเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเนาะ ขอติ๊กหมวดหมู่ด้านขวานะคะ เป็นความรู้เรื่องประกันละกันนะคะ ใส่ชื่อ แล้วก็นำชื่อเรื่องที่เราเขียนบทความทิ้งไว้อะค่ะ ที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้เอามาวางได้เลย กิ๊กจะเขียนเรื่อง เกี่ยวกับประกันโควิดแล้วกันเนาะ หลังจากนั้นก็ ตรงนี้เราอยากจะใส่ภาพใช่ไหมคะ เราก็สามารถกดบวกแล้วก็ กดเลือกรูปภาพนะคะ แล้วก็อัปโหลดรูปภาพลงไปได้เลย ก็ไปที่รูปภาพที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ หรือในบทความนี้เราอยากจะใส่รูปภาพหลายภาพก็ได้เช่นกันนะคะ สามารถกดบวกแล้วก็ใส่ภาพอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ในกรณีตัวอย่างนี้เดี๋ยวกิ๊กใส่แค่1รูปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาข้อความลองใส่กัน เดี๋ยวข้อความที่เตรียมไว้มาใส่ได้เลย เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ข้อความมาใส่ ลบหัวเรื่องออกเนาะ ทีนี้ลองเอาข้อความมาใส่เสร็จปุ๊บ เราสามารถจัดแต่งข้อความได้นะคะ ว่าอยากให้ตรงไหนเป็นตัวหนา อยากให้ตรงไหนเป็นตัวเอียง หรือว่าเปลี่ยนสีข้อความได้นะคะ สมมติว่ากี้อยากให้ผู้ที่ควรทำประกันโควิดเนาะ กี้เป็นตัวหนาแล้วกัน เราก็สามารถทำให้เป็นตัวหนาได้นะคะ แล้วก็จัดรูปแบบให้สวยงามได้เลยค่ะ หลังจากนั้นตรวจสอบความถูกต้องนะคะ ไม่มีตรงไหนผิดเนาะ ให้มาที่เอกสารนะคะ เพื่อทำการที่จะเพิ่มรูปปกให้กับบทความนะคะ ถ้าเราไม่เพิ่มรูปปกทีนี้เวลาเราใส่บทความเข้าไปเนี่ย บนหน้าเว็บมันก็จะโชว์แค่ที่เป็นชื่อเรื่องอย่างเดียว จะไม่มีรูปโชว์ด้านหน้านะคะ แต่เราต้องเพิ่มบทความนะคะ ให้ไปที่เอกสารเนาะ เลื่อนลงมาที่เขียนว่ารูปประจำเรื่องนะคะ แล้วก็กำหนดรูปภาพประจำเรื่องค่ะ ใช้เป็นรูปเดียวกับในบทความได้เลย เราก็เลือกมาได้เลยค่ะ กำหนดรูปภาพได้เลย หลังจากนั้นเราก็กดดูก่อนก็ได้ค่ะ เพื่อว่าเช็คว่าข้อความกระโดดไหม หรือว่าตรงไหนที่เราต้องการปรับนะคะ หรือรูปภาพที่เราใส่เนี่ยขนาดมันดูแปลกๆ ก็สามารถเอามาแสดงผลดูก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปปรับทีหลังได้อย่างตัวอย่างนี้กิ๊กจะไม่ปรับแล้วนะคะ สมมติว่ากิ๊กไม่ปรับแล้วเนาะ เราสามารถกดเผยแพร่ได้เลย ทีนี้พอเรากดเผยแพร่ปุ๊บ ข้อความก็จะไปโผล่อยู่บนหน้าเว็บของเราจริงๆค่ะ ทีนี้อยู่ตรงไหนนะคะ กดไปที่หน้าแรกได้เลย ข้อความที่เราเพิ่งเพิ่ม บทความที่เราเพิ่งเพิ่มไปล่าสุดนะคะ มันก็จะอยู่อันดับแรกเลย ตรงด้านล่างเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ มาแล้วก็จะเป็นข้อความที่เราเพิ่งเพิ่มไปเมื่อกี้ บทความที่เราเพิ่งทำเมื่อกี้นะคะ ตัวอย่างที่บทความที่เราไม่ได้ใส่รูปภาพประจำเรื่องนะคะ มันจะเป็นตัวหนังสือสีเขียวๆแบบนี้นะคะ จะไม่มีรูปภาพเนาะ อย่าลืมใส่รูปภาพประจำเรื่องนะคะ ทีนี้ขนาดไซส์ของรูปภาพปกอะค่ะ แนะนำให้มันเป็นไซส์ 1,200 คูณ 628 ค่ะ พิกเซลนะคะ เพราะว่าเวลาเรากดแชร์ไปที่อื่นเนี่ย มันจะโดนครอบตัดพอดี มันจะไม่โดนตัดหัวตัดท้ายนะคะ ความสวยงามจะพอดีเลย